ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
เออมุก เดี๋ยว ผมฝากร้านหน่อยนะครับ พอดีว่าผมจะไปธุระข้างนอกอะ
ได้เลยค่ะ อติ เดี๋ยวฝากร้านแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันมา
ได้สิ รีบกลับมานะ เดี๋ยวถ้าคุณขนุนกลับมาถึงร้านแล้วไม่เจอเธออีก เดี๋ยวก็โดนดุอีกหรอก
โอเค แป๊บนึง
สวัสดีครับคุณกิ่งแก้ว พอดีว่าคุณขนุนลืมโทรศัพท์ไว้ที่ร้านนะครับ ออกไปทำธุระอีกสิบนาทีก็น่าจะถึงร้านครับ เดี๋ยวผมรีบให้คุณขนุนโทรกลับนะครับ
โอ๊ย แล้วขนุนจะกลับมาสักกี่โมงล่ะอาติ
เอ่อคือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าคุณขนุนถึงร้านเมื่อไหร่ ผมจะรีบให้คุณขนุนโทรกลับนะครับ
แม่ผื่นขึ้นน่ะแดงเต็มตัวเลยไม่รู้เป็นอะไรอาติส่งยาที่ร้านมาให้แม่ก่อนนะรอขนุนไม่ไหวแล้วถ้ารอขนุนแล้วแม่แย่แน่ๆเลยอะคันมากเลยตอนเนี้ย
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมเรียกรถแล้วเดี๋ยวจะรีบส่งยาไปให้เลยนะครับ
โอ้ยจ้ะขอบใจมาก
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ย
ทำไมเภสัชคนเมื่อกี้ ถึงไล่เราไปซื้อร้านอื่น แทนที่จะแนะนำลูกค้าเนี่ยให้มาซื้อร้านตัวเอง เฮ้ย ให้เงินมาด้วยเหรอ ทำไมวะ มันอะไรหรือเปล่าเนี่ย ยาหมดอายุแล้วนี่หว่า
คุณคะ
โห เจอดีแน่
คุณคะ ฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ
นี่คุณเภสัชคุณรู้หรือเปล่าว่ายาที่คุณขายให้ฉันมันหมดอายุแล้วนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ฉันฟ้องได้เลยนะ
ใจเย็นก่อนค่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ขายยาหมดอายุให้คุณนะคะ ฉันเป็นแค่ลูกจ้างค่ะ เจ้านายฉันเนี่ยเขาพยายามที่จะขายยาหมดอายุให้กับลูกค้า ฉันก็เลยคืนเงินให้คุณนี่ไงคะ ฉันโดนบังคับอะค่ะ ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้เนี่ย ฉันจะโดนไล่ออกนะคะ
หรอคะ แต่คุณก็ยังขายให้ฉันอยู่ดีเนี่ยนะ อ๋อ ดีเลยค่ะ งั้นฉันจะฟ้องพวกคุณทั้งร้านนั่นแหละ
ใจเย็นก่อนค่ะ งั้นเอางี้ไหมคะ เราสองคนเนี่ย มาร่วมมือกันเอาผิดคนแบบนั้นดีไหมคะ
ก็ดี
อติ
ครับ
แล้ว มุกไปไหนเนี่ย
อ๋อออกไปทำธุระครับ แต่บอกว่าเดี๋ยวรีบกลับมา คุณขนุน ยาที่อยู่ในตะกร้าพวกนี้หมดอายุแล้วครับให้ผมเอาไปทิ้งเลยไหม
จะทิ้งทำไมอ่ะ ถ้าทิ้งฉันก็ขาดทุนสิอติ
คุณขนุนครับแต่ถ้าเราขายยาหมดอายุให้กับลูกค้า ลูกค้าอาจเสียชีวิตได้นะครับ
ฉันสั่งอะไรก็ต้องทำ
คุณขายยาหมดอายุเหรอคะ
คุณพูดอะไรอะครับผมไม่เห็นเข้าใจเลย
ก็ร้านคุณเนี่ยขายยาหมดอายุให้ฉัน ฉันเพิ่งมาซื้อยาแก้ไอเมื่อเช้าเนี่ย ดีนะคะที่ฉันไม่ได้กินเข้าไป ถ้าฉันกินเข้าไปแล้วเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย คุณจะรับผิดชอบไหวเหรอคะ
นี่คุณ คุณอาจจะไปซื้อยาร้านอื่นมาก็ได้แล้วคุณก็มาโทษร้านผมอ่ะมุกเธอก็ยืนยันลูกค้าไปสิ
คุณขนุนคะ ร้านขายยาของเราเนี่ยยาหมดอายุแล้วนะคะแต่ฉันเตือนคุณขนุนแล้วคุณขนุนก็ยังยืนยันที่จะขายมันอยู่อะค่ะ
เธอพูดบ้าอะไรเนี่ยฮะ
คุณบังคับให้ฉันขายยาหมดอายุ มันผิดกฎหมายนะคะคุณขนุนอีกอย่างเนี่ยถ้าคนไข้กินแล้วแพ้ขึ้นมาเนี่ยอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ
ใช่ครับ พวกเราสองคนจบเภสัชมา ต้องคำนึงถึงชีวิตของคนไข้เป็นอันดับแรก เราสองคนจะไม่ยอมขายยาหมดอายุให้กับลูกค้าอีก
เออ งั้นก็ลาออกไปทั้งคู่เลย
ยังไงฉันก็จะลาออกอยู่แล้วค่ะ
ครับ ผมลาออก
ฮัลโหลครับแม่ ฮะ แม่แพ้ยาเหรอครับ ยาหมดอายุ ได้ครับเดี๋ยวผมรีบไปตอนนี้เลย
คุณขนุนเดี๋ยวก่อนครับ เมื่อกี้แม่ของคุณขนุนโทรมาหาผมบอกว่าผื่นขึ้นผมก็เลยส่งยาให้ แต่ยาล็อตแรกที่ผมส่งไปคุณขนุนเพิ่งซื้อมาไม่ใช่เหรอครับ ทำไมมันถึงหมดอายุแล้วอ่ะ
ก็ฉันแอบเปลี่ยนฉลากมันหมดอายุไงแกไม่บอกฉันก่อนวะ
เวรกรรมเนี่ยมันไวติดจรวดจริงๆ
ฉันว่าตอนนี้ไปดูคุณแก้วก่อนดีกว่าค่ะ
เออ
แม่แม่ครับแม่อย่าเป็นอะไรนะครับแม่ผมไม่รู้ครับแม่ผมขอโทษนะ
คุณขนุนใช่ไหมคะ
ครับ
คุณถูกจับข้อหาขายยาหมดอายุ เชิญไปที่โรงพักด้วยค่ะ เชิญ
นี่แหละนะคนเรา เวรกรรมตามสนองไวสุดๆ